ต้นเกมแม่งเหลืองอะ
มีไงสวย
เฮ้ยสวยเพื่อนสวยสวย
สวยพี่
ตีไม่เข้าอ่ะ
อยู่เหี้ยอะไร
รอรอใส่ carry ว่ะเอ้ยเอาอย่างเงี้ย
เออสวยเพื่อน
สวย
รับรับแล้วโอ้โหรับไม่ได้ปุ๊บปุ๊บรับรับรับเออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ไง
โอเคมี skill อะ
โอ้แม่ง นี่มัน speed วากอนลงตู้ emerald ก็ไม่มี เพชรก็ดันหมด ทำยังไงดีวะ
เฮ้ยเฮ้ยวันไดทำไมนายไม่มาเติมร้าน Maru Shop ล่ะ ตอนนี้เขามีบริการกด game pass rate สิบแล้วนะเว้ย ไม่ว่าจะเป็น emerald ใน All Star ผลปีศาจใน map พิงเลซี่กับ Blox Fruits ก็เช่นกันนะ หากสนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปแล้วนะ ไปเติมกันได้เลย โอเคผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะผม Shiro Kung ผมจะเรียกว่าชิโร่ก็ได้นะครับอ่ะแต่ตอนนี้ก็เป็นแพนด้านะครับซูก้าระดับประเทศแล้วนะครับติดเม็ดม่วงเดี๋ยววันนี้ก็จะมาฉลองแพนด้าป่าซะหน่อยนะครับผมก็คือปกติเนี่ยผมจะชอบเล่นเป็นแพนด้า offlane มากกว่าเนาะนะครับก็ในตำแหน่งป่าผมก็ไม่ค่อยได้เล่นหรอกนะให้เพื่อนผมเล่นนะครับนะเออก็เดี๋ยวนี้จะมาเล่นเป็นตำแหน่งป่าเนาะเพราะตอนนี้แพนด้าป่ามาแรงมากครับอยู่ในตาราง tier S ของดอยเซอร์เลยนะครับนะเป็นหัวตาราง meta เลยนะแพนด้าแพนแพนด้าแพนด้านะแผ่นนี้อะไรล่ะเออพุนลิ้นพันหมดแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวนี้นะครับจะไปเล่นแพนด้านะครับฟาร์มนะอ่าวันนี้มากับนะน้องฮอตนะครับแล้วก็เพื่อนผมที่ชื่อพีนะครับนะอ่าพีพีออฟก็อดนะครับที่เล่น Blox Fruits ด้วยกันในเพื่อนในชีวิตจริงอ่ะจำได้ไหมเออที่ผมพาทำคลิปครับมานี้พามาน้องฮอตด้วยอ่ะเดี๋ยวเราจะเป็นไงในเกมนะครับก็ไปดูกันได้เลยนะครับผมไอพีโจ๊กเกอร์ลงไป
เอ้ยเหี้ยผิดเลนผิดเลนผิดเลน
พีโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์เอ๊ะหรือฮายาเตะก็ได้
เกลียดว่ะ เฮ้ยเสียง TikTok ขึ้นเลยสัตว์สะดุ้งหมด เปิดเสียงสุดด้วยนะ
การเอาชีวิตนั้นง่ายดายต่างจากการช่วยชีวิตโดยสิ้น
สุภาพบุรุษขี่ม้าว่ะไอ้เหี้ย
เออเกมที่เราถ้ากูเล่นมาไม่งจะง่ายสุดเลยเว้ย
เออ
เดี๋ยวช่วยฟาร์ม จะทำคลิปนี้
ขอบคุณมากเพื่อน อ้าวเรียบร้อย
เนี่ยใครบอกหยานเวลหนึ่งไม่เก่งนะ
<laughs>
หันลำครับหันลำครับ มาช่วยฟาร์มแม่งโคตรไวอ่ะ
เอ้ยเออไวจริง
เฮ้ยแต่ต้องไปรับก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเมดเมดโดนเมดโดน
อุ้ยเมดโดน
ช่วยก่อน
เมดเอ็ดอุ้ยเชี่ยแม่งฟิกรวบ
อุ้ยอุ้ยกูไม่ได้เพื่อนไม่ได้ไม่ได้
อุ้ยไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ดีคุณเด้งเลือด
ถอยก่อนถอยก่อนเอาบวน
แม่งเปรี้ยวจัดเลยนะ
ใช่
โอ้ระวัง อ่ะช่วยให้ความไว
ขอบคุณมากเพื่อน
กว่าบ้านนะ
ได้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  เอลสี่แล้วเอ้ยเอลสูโอ้โห
เออ รับรับเอพันพอดีเลย
เฮ้ยเอลสูยิงกู
ต้นเกมก็อย่างเงี้ยแหละนะ
เออให้มันกดดันไปก่อน
เด็ดเกมเดี๋ยวกูขี่ม้าไล่แม่งเลยออกแท้งนะ ออกแค่แค่สเปียร์มูลา
เออ
ต้นเกมแม่งเหลืองอะ
มีไงสวย
เฮ้ยสวยเพื่อนสวยสวย
สวยพี่
กูว่านกต่อ
สวยพี่
เพื่อนจะได้นี่ไง
ลูเมียเขายกสวยมากเมื่อกี้
อุ้ย หู
เฮ้ยเบรได้เบรได้เอ้ยเบรไม่ได้เอา
เหี้ย
เวทเวท
มังกรก่อนเลย
มันเอาดักเอาดักเอาดัก
เอาเอามังกรก่อน
เอาดักเอาดัก
โอเค
เอาได้โอเคงั้นเอามังกรเลยแล้วกัน
เราได้บัฟตีไวอยู่
การ์ดขึ้นกลาง
ทำผิด
หน้าหนีหนี กลับไปฟาร์มกัน
อ้อยเข้าบูนะ
ค่อยเข้าบู
หน้าตายแล้วแหละ
ทีนี้ออกเลยดีวะ ล้างปะ
อ่าออก ออกล้างกบก็ได้มั้งกูว่า
โอเค ขอกองเงินหน่อย
รวบ
เออ
รวบห้านี่โอ้โห เสียวหลังอะ
เออ
แล้วได้เรียกโป๊กอีกทีนี่โอ้โห
โอ้หายหมดอะเออรวบได้อะ
แค่คิด
ไปกดดันได้กดดัน
แค่คิดก็ขนลุก
กดดันกลางได้
เอ้ย
ได้ภูมิได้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 
ไอพี่เอาดิ ลบลบไปแล้วลบไปแล้วลบไปแล้ว
ไอ้อ้อยลน
ตาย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 
สวย
ฟเลนหายโอเคฟเลนกลางไอ้ฟเลนล่าง
กบไม่กบ
กบจะตายแต่ไม่ตายฟเลนจ๋า
เล่น เล่นกับเขาหน่อย
เฟลนขึ้นมานี่ไหมเอ้ยเฟลนวาร์ป
อุ้ยกบเกือบตายแล้วน่ะ
ดักได้ดักได้ดักได้ แต่มีแต่แต่เดี๋ยว แต่มีเบรกอยู่มีเบรกอยู่ มันไม่ขึ้นมาเลยเหรอเอาจริง
น่าวาร์ปกลับบ้านไปแล้ว เฮ้ยมันเงียบไปหมดเลย
ไม่มาเวท ไม่มาก็เวท
โอ้โหเพิ่งเพิ่งเพิ่งมาเลย
ไอ้ยภูมิไม่ได้นะ
เฮ้ยเฮ้ยบนบนบนเยอะบนเยอะบนเยอะ
คนสาม ไม่ตรงนี้ไม่รอด
เอฟีล่า
เอาไม่รอดโอ้โหในแท็บเพียบอะเอ้ยเหยียบเหรอเหยียบแท็บเหรอไม่ต้องเหยียบ
ก็ยังไม่ขึ้นล้างนะเพื่อนอย่าเพิ่งเล่นนะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ้อยอ้อยโหน
กบมัน
อุ้ยโอ้โหอ้อยตัวเอลโซยิงคักนี่นี่กลางโหน
อ้อยโหน โอ้เอลสูแม่นจัดอะเอ้ยแน่แน่
ต้องเอาจังหวะดีๆ
ไอ้เฟรน
เนี่ยจังหวะเนี้ยภูมิต้องโดดแล้วเพื่อน กบมันทำอะไรไม่ได้เพื่อนเอากบก่อน กูได้ฟัง
เลยไม่หาตังค์เดียวเลยตอนนี้
ตาย
มันสู้ผมไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ถอย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ยังไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันมันเล่นในมันเล่นใน
เอ้ยเอลสูไม่กลับตายนะบอกเลย
เอ้ยมันซูมโดนกูไอ้เหี้ยน่ะยังจะซูมกูอีก
ได้ละได้ล้างแล้วนะเพื่อน
เฮ้สวยเพื่อน
สามสิบวิอันตีไหม
เลยไปเข้ากลางเดียวเลย
กูขึ้นสเปียร์ก่อน
ฟอร์เรนมันแท็กกลางมันฟอร์เรนมันอยากรวยอย่างเดียวเลยอะ
เบื่อวะนะเฮียขึ้นแต่กลางไปเลย
แท็กกลางไม่
มันสู้ผมไม่ได้เลย
แท็กกลางไม่เว้นเลยให้ฟอร์เรน
ต้องมาช่วยเมย์ก่อน
แก้ทางฟลเรนเลยานอะ
ได้ครับผมมันใช้ซุปเปอร์คิวแล้ว ล้างให้ละ
ไอ้โดนโดนสายนี่ว่ะ
ล้างอ้อยให้ละ โอ้โหกดอันตีไม่ทัน
เออตายหมดได้หมดสวย
หายสอง
เงี้ยสวยเลย
กด กดอันตีไม่ทันเพื่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร กลับบ้านกัน เพราะมีมี buff อยู่สองอันมาเอา buff ใหม่กันครับ
ไอเอลสูเราแม่นกว่าว่ะ
เออเฮ้ยเอลสูเอลสูเล่นดีอ่ะแม่นจัดเลย
เฮ้ยบอกต้องได้เอ้ยเออต้องได้แล้วต้องได้แล้วนี่อะตายดี
นี่ไงเจอน้องกูเรียบร้อย
โอ้มเตรียมเอามังกรต่ออีกรอบแล้วนะเพื่อนจะได้ตีคลิปแรก
ได้ แต่เกมนี้เราไม่ค่อยได้เอา dark เลยว่ะ ไม่เป็นไร
อ่ะ
เอ้ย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 เอาไปละ
นี่มันโหดแล้วมันโหดแล้ว โอ้ ไล่ไปก็ไม่ได้แล้ววะ ไม่ต้องไล่ละ
ตีไม่เข้าอ่ะ
หิวเหี้ยอะไร
รอรอใส่ carry ว่ะเอ้ยเอาอย่างเงี้ย
เออสวยเพื่อน
สวย
รับรับแล้วโอ้โหรับไม่ได้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแน่เลย โอ้
ตายแบบ
โห
รอดเหรอวะไม่รอดเหรอป้อมอย่างแรง
เฮียตายคากิ้งเลย
โอ้ skill ไม่มาพอดีว่ะไม่งั้นกูรับได้ละ
เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่ แต่อ้อยทำเชิงเชิงเชิงเข้มแล้วนะ
เออออยออยเค็มแล้วน่ะไอ้ไอ้นี่เจอเอลสูมาแล้ว
ต้องเก็บแล้ว เขาต้องเก็บแล้ว
ดูผู้ชายพันดี
สุเล็ง
อุ้ยเจ็บ ดีน่าก็ยังไม่ใช้ skill สองนะ เออได้อยู่ โป๊ะ
เอาเอาเอา
ดับ
ข่าวเป้า
ดับสนิท
โดนดับฝัน
โอเคครับพอเราได้ออฟลองกินุสแล้วเนี่ยเออเราก็ขึ้นขวานใหญ่เลยนะ เพราะว่าผมจะขึ้นลองกินุสก่อนแล้วค่อยขึ้นขวานใหญ่ นะครับมันจะได้มี damage บนไหวใช่ป่ะ
ไหวไหวพี่
โอเค
ห้าวิเพื่อนห้าวิ
เดี๋ยวเคลียร์นี่ก่อน
ห้าวิเอาเอาสุดในป้อมได้นะ
ได้เลย
แต่จะเอาฟอร์เรนจะได้ลงไป
เอาเอาเอาพอเลย
โอ้พี่ผมบอกเลยพี่ฟอเรนโซโล่ฟอเรนชิวๆเลย
เขาไม่ช่ำเหรอคนนี้
ใช่ไม่ช่
ปุ้มปุ้มดักดักไล่ได้เพื่อนโอ้โหปาแต่กูทำไม่ได้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาเอาเอาดิดิ เอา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 
ำเนี่ยดู
เสียงเสียงรถไอ
เนี่ยดูดูเขาดิ
เสียงรถไอติมเสียงรถไอติม
เอา อะไรวะเนี่ย โอ้ยเฮียเอ้ยไม่ได้ไม่ได้
เชี่ยอ้อยโคตรแรงพี่ผมขอบูเอ้ยไม่ต้องไม่ต้องมิวแล้วนี่หว่าลืมลืม
เออมีมีอยู่แล้วมีอยู่แล้วเอ้ยกบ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 
จะสุ กบกบกบ
แหมดีนะเห็นมันก่อน
เชี่ยมาไงวะ มาไงวะ
เปิด dark ก่อน
ปุ้มปุ้มเห็นคลิปในติ๊กต็อกที่เขาส่งไปว่ามาขี่รถไอติมอ่ะ
เออเห็นเห็นเห็นไอ้ TikTok นั้นฮาจริง
อุ้ยอุ้ยเอลสูกูโดนเอลสูกูโดน
ขอบคุณมากครับปั๊บ เอายังไม่แปดนาทีนี่หว่านึกว่าแปดนาทีแล้วเตรียมปล่อยเลนล่างเมื่อกี้มึนมึน เกมนี้เราเราเกมไวจัดเลยนะ
เชี่ยเดี๋ยวแวบๆดุ้งเลย
เอ้ยเอ้ย เอลสูทำอะไรอ่ะเอ้ยเดี๋ยวนี้เอลสูมันเห็นชัดแล้วเหรอ
เฮ้ย เออ
เห็นหุ่นแบบนี้แต่วิ่งเร็ว
เฮ้ย ไม่เห็นโคตรชัดเลย
มันเห็นชัดแล้วเหรอ
ตายนะจะบอก
เอ้ยแต่มันเห็นชัดขึ้นนะ
เออไอ้ร่างล่องหนนะเดี๋ยวขอกลับไปฟาร์มแล้วนึง
น่าบักมาเมื่อกี้ ไปขึ้นกลาง
ดีอ้อ อ้ออยู่ไหนจ๊ะ
ตัดเข้าบู ตัดเข้าบูไปแล้วหนีแล้ว
กดกดกดดันมานะ
แม่งออกดาบด้วยแม่งแรง
บนดันเว็บมานะ
กดดันมาละ เล่นกดดันมาละเล่นกดดันมาละ
<laughs>
ใครไม่จะกล้ามาวะเนี่ย อุ้ย
ฟอเรนกลัว
เชี่ยอ้อยแม่งแรงว่ะเชี่ยอ้อยอย่างแรง
ไม่มีใครตามมาเลย
กำลังไป
เฮ้ยมาลงทัน
เชี่ยหลัง
เอลสูตายเอลสูตายโอ้เอลสูตายเนี่ย
หลังโดน
นี่ไง
เออสวยสวย
ตายสวย
เรียบร้อย
อุ้ยเออ
อุ้ยตามสุดโอ้โหโคตรสุด
เจอฟิกเกอร์เจอ เจอฮอตฟิกเกอร์ไอ้สัตว์
เอ้ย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 
ชื่ออ้อยมาเฮ้ยไหวเหรอวะผมโดนคอมโบชุดเดียวผมตายนะอ้อยอะ
ปุ๊บรับรับรับเออ
นี่ไง
โอเคพี่หลบสกิลอะ
สวยสวยสวย
เรียบร้อย
จบไม่ได้ก็ได้มาแหลกอ่ะ
หลบ
เออเอาเอาบาแหลกกลางเลย โอ้โหแพนด้าป่า เค เอส นี่มันมาแรงจริง
ต้องเดินด้วย
ใช่ครับ
ๆเอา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 ยังไงยังไงยังไงเอ้ยขอโทษครับพี่ไปแล้วกูไปแล้ว
ยังไม่มีวีคนะวีคสี่สิบสามวี
การเอาชีวิตนั้นง่ายดายต่างจากการช่วยชีวิตโดยสิ้นเชิง
เอ้ยแท็บตรงนี้เดี๋ยวเหยียบแท็บมัน
อ้อยอ้อย แต่อ้อยมีสแต็กครบนะ แรงอ่ะ
หยันเวลสิบสองมันมีความสุขจริงๆ
<laughs> เกิดไงเพื่อนสิบสองแล้วมันเกิดแบบเกิดยับเลย
เอลสูเอลสู
โซโล่คิวได้เก็บทุกตัวอุ้ยใครอะสวัสดีครับ
อ้าว อ้าวภูมาเพื่อนเพื่อนตามสุดเลยตามสุดเลย
เอ้ยเอ้ยไม้ติมไม้ติม
เอ้ยหลัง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 
หลังหลังหลังเลยเอาเอาแนวหลังก่อน
สุดเลยเพื่อน
แนวหลังไปอยู่นี่หมดแล้วเดี๋ยวเอานี่แหละ
โอ้ อ่าฟารินโดโซโล่เรียบร้อย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาเอลสูเอ้ยเอ้ย
นี่ผมปัดตามไม่ได้วะ
อุ้ยอุ้ยเกือบตายเกือบตายเกือบตาย
เอ้ยโหทีเดียว เดียว ตายกันแล้วเอ้ยนี่ไงเรียบร้อย
แต่ใครวะ
เอ๊ะเอาล่างก่อนไหมภูมิดันล่างก่อนเลย
เฮ้ยเอาเดี๋ยวเอาล่างให้
เอาสามทางมันจะได้
ผมดูบอลนี่เองดู
เอาเดียน่าอยากโดนเหรอจ๊ะ
เอ้ยเอลสูเขาก็วางแถบดีนะ
อยากโดนเหรอจ๊ะลิเลน่าเรียบร้อย
ดูไอ้ใครเกิดเล่นเกิด
เอ้ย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 เอาเลยจบเลยจบเลย
ได้เพื่อนได้ ดิว
เรียบร้อย
มาขอดูติ๊กต็อกเขาหน่อย
<laughs> ดู TikTok
เนี่ย Google พร้อมแล้วนะ เอ้ยแต่เขาก็เล่นดีนะแต่เขา ไม่แต่เราทีมเรามันคอเกมได้อยู่
ใช่ เออ เฮ้ยเยโต เอ็ม วี พี เฉย
แต่เจ้าครับแพนด้าอนาคตไม่ส้มนะครับคนนี้
เฮ้ย
นี่ไอคลิปสักที
เอ้ยอ้อยอันดับเจ็ดไม่ส้มนะเนี่ย
เฮ้ยอ้อยอันดับเจ็ดเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
อ้อยไม่ส้ม
ก็ว่า ชื่อคุ้นๆก็ว่า A B I N กิวเนี่ยเจอบ่อยมาก
อ๋อ เจอบ่อยเอ้ยโอ้โหนี่เราเล่นนี่คือแพนด้าเม็ดม่วงชนกับอ้อยเม็ดเม็ดม่วงนะครับ <laughs>
ไม่ส้ม
ครับ
เอ้ยเออไอไอสัปดาห์หน้าเขาหน้าเม็ดส้มแล้วถ้าเกิดมันดีอ่ะ
อืม
แล้วก็เจอกับหยานอนาคตเม็ดส้ม
เฮ้ยฮอต
ไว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 โอนะไวโอนะคนไม่ส้มอ่อนเลยครับ
ทำไมทำไมเราเราเราฝันอนาคตกันสูงจังวะ
เอาเราต้องไม่เคยเห็นเหรอ
<laughs> อ๋อเราเราต้องมีมีจุดเป้าหมายใช่ป่ะ
เออ
เออโอเคครับส่วนไอเทมนะครับเอ่อแพนด้าป่าจะเล่นเป็นขวานก็ได้ดาบฟาร์มก็ได้แล้วแล้วแต่จะเลือกใช้นะครับแต่ส่วนตัวผมชอบขวานเพราะว่าขวานมันถึกนะครับแล้วก็ยืนได้นานใน
เอาหมาย
แนะแนะแนะนำขวานดีกว่าเพราะถ้าเอาตัวริเวอร์มาไม่รอดอ่ะ
fight นะ เออใช่ใช่ อืมโซลิเวอร์มันมันบาง
มันตัวแรงเยอะแผ่นนี้
patch นี้แพนด้าต้องน่าจะต้องเล่นขวานนะเพราะว่าแพนด้า patch หน้าเขาเล่นขวานกันส่วนใหญ่นะขวานนะมาแรงมากนะครับมันทั้งอึดแล้วก็ยืนได้นานนะส่วนเรื่องความแรงเราไม่ต้องพูดแล้วแพนด้ามันแรงอยู่แล้วนะครับเอาขวานมาช่วยในความถึกนะครับโซลิเวอร์นี่คือเล่นได้แต่มันบางใช่ป่ะครับ
ตัวริ
ใช่พี่เข้าไปไม่ถึงสองวิก็ตายแล้ว
เออใช่โซลิเวอร์มันบางนะครับ
ด้วยด้วยความที่แบบแผ่นนี้แม่งตัวแรงเยอะไปเพื่อน
ใช่ patch นี้ตัวแรงเยอะนะครับแพนด้าถ้าเอาโซลิเวอร์ไปไม่ไม่น่ายืนไหวนะครับต้องใช้ขวานจริงนะผมไอเกมแรกอ่ะไอไม่ใช่เกมแรกดิไอต้นเกมอ่ะผมจะใช้ขวานก่อนนะครับใช้ขวานเล็กก่อนขึ้นขวานเล็กแล้วขึ้นรองเท้ากัน เอ ซี มาพอกัน เอ ซี ปุ๊บผมจะขึ้นเป็นลองกินุสนะครับพอได้ลองกินุสแล้วเนี่ยผมก็จะขึ้นเป็นขวานใหญ่นะครับเพราะว่าแพนด้ามันต้องมีอย่างน้อยมันต้องมีเจาะเกาะก่อนนะครับถ้าไม่มีเจาะเกาะคือมันเล่นไม่ได้นะมัน burst ชุดเดียวไม่ตายนะครับต้องมีเจาะเกาะก่อนนะ ก็เลยค่อยขึ้นไปขึ้นขวานใหญ่ที่หลังนะครับ ต่อไปก็แน่นอนโอมิอาร์มนะครับผมส่วนไอชิ้นนี้ชิ้นที่เอ่อห้าเนี่ยนะครับจะแล้วแต่คนจะใช้นะครับถ้าเกิดเกมไหนเจอตัวบางๆเนาะอย่าง carry สอง mage แบบเยอะๆอย่างเงี้ยก็ใช้โบเคนก็ได้ถ้าเกิดเจอ fighter เยอะก็เปลี่ยนเอ่อเป็นมูลานะครับหรือจะดาบแดงก็ได้นะถ้าเกิดเจอตัวบางอ่ะนะครับไอชิ้นที่ห้าไม่ไม่ไม่ fix นะครับเพราะว่าหลังจากได้ไอลองกินุสกับโอมิอาร์มแล้วอ่ะเราจะขึ้นเป็นมูลาเป็นโบเคนเป็นดาบแดงก็ได้แล้วแต่เราเลยนะครับส่วนชิ้นสุดท้ายเนี่ยแน่นอนต้องเป็นเกาะเกิดครับหรือไม่ก็เคียวนั่นเองนะครับผมมาประมาณนี้นะโอเคชอบไงฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยครับนะเดี๋ยวเราเจอใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ขอบคุณน้องฮอตด้วยนะครับและขอบคุณน้องฮอตด้วยนะครับ
ครับ
โอเคแล้วก็ขอบคุณเพื่อนพีด้วยนะเพื่อนพีผมนะครับนะเออ
ครับผมยุบมั่ว
จุ๊บมาเลย <laughs> โอเคนะครับอ่ายังตึงเลยครับผมอ่าก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายครับผม